สายพันธุ์เนาะ เราก็ไม่ว่ากันนะคะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใช่ไหมคะ สามหัวประมาณนี้ค่ะ เหลืองใสๆอะค่ะ นะคะ แล้วก็ทานชื่นใจอะ ชื่นใจ ก็ไม่รู้ใช่ไหม บัวหิมะเนี่ยอาจจะมีหลายสาย ค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ แล้วก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย บัวหิมะค่ะ ก็จะมีช่วงปลายปีนะคะ บัวหิมะ สั่งซื้อเอา ทางออนไลน์ค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ เอามาเป็นประเด็นคิดมากก็ใช่เรื่องเสียเวลาเปล่าๆได้มาก็กินไปอย่างนั้นหลายพันเนาะ เราก็ไม่ว่ากันนะคะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น ใช่ไหมคะค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ ค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน สงสัยต้อง ไปหาซื้อตามตลาดแล้วล่ะค่ะ หาที่หัวใหญ่ๆเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นคนละสายพันธุ์เราก็ไม่รู้ใช่ไหม บัวหิมะเนี่ยอาจจะมีหลายสาย ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน บอกให้ถึงเนื้อเขาเหลืองๆเนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย นี่ค่ะ แล้วก็ล้างน้ำจ้ะล้างออกพวกยางเยงอะไรของเขา ไม่เห็นหรอกค่ะยางแต่คิดว่าต้องมียางเพื่อที่ เหลืองใสๆอะค่ะ นะคะแล้วก็ทานชื่นใจอะ ชื่นใจ พืชทุกชนิดก็ต้องมียางอะค่ะ ต้องมียางฉะนั้นเราก็พยายามปอกเอาที่ขาวๆออกให้หมด จากที่เปลือกติดกับเปลือกแล้วก็ให้เป็นสีเนื้อเหลือง ค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ แล้วก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย เหลืองใสๆอะค่ะ นะคะแล้วก็ทานชื่นใจอะ ชื่นใจ พืชทุกชนิดก็ต้องมียางอะค่ะ ต้องมียางฉะนั้นเราก็พยายามปอกเอาที่ขาวๆออกให้หมด จากที่เปลือกติดกับเปลือกแล้วก็ให้เป็นสีเนื้อเหลือง ปอกเสร็จแล้วก็แช่เย็นค่ะนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย ก็ไม่รู้ใช่ไหม บัวแหมหิมะเนี่ยอาจจะมีหลายสายพืชทุกชนิดก็ต้องมียางอะค่ะ ต้องมียางฉะนั้นเราก็พยายามปอกเอาที่ขาวๆออกให้หมด จากที่เปลือกติดกับเปลือกแล้วก็ให้เป็นสีเนื้อเหลืองก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย สามหัวประมาณนี้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน บัวหิมะค่ะ ก็จะมีช่วงปลายปีนะคะ บัวหิมะ สั่งซื้อเอา ทางออนไลน์ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน ก็ไม่รู้ใช่ไหม บัวหิมะเนี่ยอาจจะมีหลายสาย สามหัวประมาณนี้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็แช่เย็นค่ะนะคะ ปอกเสร็จแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ล้างน้ำจ้ะล้างออกพวกยางเยงอะไรของเขา ไม่เห็นหรอกค่ะยางแต่คิดว่าต้องมียางเพื่อที่จะ ปอกเสร็จแล้วก็แช่เย็นค่ะนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็มียางนะคะ ล้างออกจ้ะ แล้วก็จะได้ ค่ะ ที่เขาโชว์นะหัวใหญ่ใหญ่ แต่ได้มาหัวก็จิ๊ดลิดเนี่ยค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน สามหัวประมาณนี้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มัน บอกให้ถึงเนื้อเขาเหลืองๆเนี่ยค่ะนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็ล้างเอาเหมือนกับพวกเศษ สิ่งสกปรกออกอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานได้นะคะ เพราะว่าก็มันแล้วก็แช่เย็น ล้างแล้วก็แช่เย็น ทีนี้ของแม่ย่าเนี่ยเอามาแช่เย็นแล้ว แล้วก็ออกมาปอกเพื่อที่ได้ทานเลย สามหัวประมาณนี้ค่ะ บอกให้ถึงเนื้อเขาเหลืองๆเนี่ยค่ะนะคะ นะคะ เขาก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าเราต้องขยันปอกหน่อยแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะปอกให้ถึงเนื้อเขาเลยเนี่ยค่ะ พืชทุกชนิดก็ต้องมียางอะค่ะ ต้องมียางฉะนั้นเราก็พยายามปอกเอาที่ขาวๆออกให้หมด จากที่เปลือกติดกับเปลือกแล้วก็ให้เป็นสีเนื้อเหลือง นี่ค่ะ แล้วก็ล้างน้ำจ้ะล้างออกพวกยางเยิงอะไรของเขา